เลี้ยงข้าวพวกหนูหน่อยนะคะ
ครับผม แล้วเวลาจะหั่นต้องพูดว่าขออนุญาตหั่นนะจ๊ะน้องหมูยอยังต้องพูดก่อน
ขออนุญาตหั่นนะจ๊ะน้องหมูยอ
ขอกินด้วยค่ะ
ไอ้พวกนี้เชื่อง่ายเนาะเด็กเลี้ยงง่าย
สวัสดีค่ะพวกเรา PiXXiE ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในรายการสอนหนูหน่อย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ร้านที่เขาเรียกว่าไงเป็นกระแสฮิตฮอตมากๆในตอนนี้นะคะ
ชื่อร้านว่าจิ้นทอดป้าตือนั่นเองนะคะ
เมนูเด็ดของเขานะคะก็คือไข่ต้ม
น้ำปลาใช่
อยากมาลองมากเพราะว่าชอบกินไข่ต้มอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยกินไข่ต้มคลุกน้ำปลาขนาดนั้นมาก่อน
รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงต้องใช้คำว่าจิ้นทอด
ทำไมอ่ะ
จิ้นภาษาเหนือนะคะก็คือเนื้ออะไรอย่างนี้ใช่จิ้นทอดก็คือเนื้อทอดหรือว่าแบบหมูทอดอะไรอย่างนี้ก็คือมันเขาน่าจะแบบว่าให้มันเป็นกลิ่นอายของอาหารเหนือด้วยเพราะแบบว่าในเมนูก็มีน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเพราะวันนี้มีป้าตือด้วย
ใช่เราจะมาเป็นลูกมือป้าตือลงครัวลงสนามจริง
ทำงานแลกข้าวกิน
ใช่ค่ะวันนี้ตอนนี้หิวมากอยากแบบอยากทำงานแล้วก็รอกินจิ้นทอดป้าตือจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เธอว่ามานี่ไม่ต้องพูดมากทำเพลงวันนี้บอกเลยว่าร้านวันนี้วันอะไร
วันศุกร์
วันศุกร์คนเยอะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเร่งด่วน
ได้ค่ะ
ไม่มีใครแล้ว
วันนี้มาทำงานแลกข้าวได้ไหมคะ
วันนี้ทำงานแลกข้าวได้เฮียพร้อมจ่ายเธอต้องเรียกฉันว่าเฮียตือ
ได้
เฮียตือค่ะวันนี้เลี้ยงข้าวพวกหนูหน่อยนะคะ
ครับผม วันนี้ต้องแจกหน้าที่ก่อน
อุ้ย
แจกคนละหนึ่งผืน
ขอบคุณค่ะเฮียตือ
เฮียต้องเรียกเฮีย
ขอบคุณค่ะเฮียตือ
ขอบคุณค่ะเฮียตือขอบคุณครับ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ไปได้เลยนะคะ
ไปเลยมาทำงาน
โอเคป้า
อันดับแรกต้องออกกำลังกายก่อน
ค่ะวิ่งเหรอคะ
ออกกำลังกาย
วันนี้นะจะต้องมีหน้าที่นะ
ค่ะ
รายงานตัวโอวาก่อน
โอวา
ออก
เป็นฝ่ายแผนกหั่นอาหาร
โอเคค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
รายงานตัวครับ
ฝ่ายหั่นหมูเตรียมหมู
ไม่สิบอกว่าสวัสดีค่ะหนูพนักงานสาวสวยพูดไป
ป้าตือบอกให้หนูพูดนะคะสวัสดีค่ะหนูพนักงานสาวสวยร้านเฮียตือ
ชื่อ
อิงโกะค่ะ
ไม่ใช่สิอิงโกะแกต้องพูดว่าสวัสดีค่ะอิงโกะค่ะอย่างนี้สิ
สวัสดีค่ะอิงโกะค่ะ
ตอนนี้หนูมาเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านเฮียตือ
ตอนนี้นะคะหนูก็มาเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านเฮียตือ
หนูได้รับตำแหน่งเป็น
หนูได้รับตำแหน่งเป็นหน้าที่หั่นหมูค่ะ
ต่อเรา
เลย
เก็บจาน
เก็บจานค่ะ
รายงานตัวครับ
สวัสดีค่ะพิมมาค่ะวันนี้มาเป็นลูกมือร้านเฮียตือนะคะ มีหน้าที่เก็บจานค่ะ
โอเคครับ
โอเคครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
เมื่อกี้ทำอย่างนี้ไม่ได้แลบลิ้น
ผ่านไหมคะ
ผ่านครับ
ครับผม
อ้าว
ชุ่มชุ่มแชะ
เฮ้ยฉันชนะ
หนูได้เลยค่ะเฮียตือ
เด็กเสิร์ฟครับ
เด็กเสิร์ฟค่ะ
อ้าวรายงานตัวครับ
สวัสดีค่ะมาเบลค่ะ วันนี้รับหน้าที่เป็นเด็กเสิร์ฟค่ะ
ครับผม
ครับผม
พร้อม
พร้อม
มา
เริ่มเลย
เดินไปก่อนครับ
โอเคครับผม
เดิน
ไปไหนอะ
วันนี้เลิกกี่โมงนะคะ
อุ้ยน่ากินมาก
ยังไม่ทำงานจะกินแล้ว
อุ้ย
เอาถุงมือ ถ้าวันนี้ทำภารกิจเสร็จเฮียจะให้กินโต๊ะนี้นี่
โอเคค่ะ
เอามัดผมเร็ว
จ้า
เราเป็นพนักงานเราต้องแบบใส่ถุงมือครับได้ปะ
2 4 5
ทำถุงมือตก
ยังไม่เริ่ม
อดกินไข่ทำถุงมือตกอดกินไข่
คนนี้เขาตั้งใจมากินไข่ต้มโดยเฉพาะเลยนะคะ
ถุงมือเนี่ยเฮียซื้อมาอันต้อง
ถุงมือขาดค่ะ
ถุงมือขาด
ไข่เหมือนกัน
อดกินหมูยอทำถุงมือขาด
เนี่ยหนูขออนุญาตแก้ตัวค่ะเฮีย
ขอบคุณค่ะ
นี่ราคาต้อง6 ล้านเนี่ยต้องทำงานใช้หนี้แล้ว
ได้เลย
อ่ะสรุปแล้วจำหน้าที่ได้ไหม
จำได้ค่ะหั่นหมูค่ะ
จัดจานค่ะ
เก็บจานค่ะ
เอามาเริ่ม
ค่ะ
1 จานจะต้องมี3 ชิ้นอ่ะหั่นครึ่งให้เป็นแบบนี้ แล้วเวลาจะหั่นต้องพูดว่าขออนุญาตหั่นนะจ๊ะน้องหมูยอยังต้องพูดก่อน
ขออนุญาตหั่นนะจ๊ะน้องหมูยอ
ไม่ครับเลี้ยงผมไม่ถูกต้อง
ต้องยังไงคะ
ไม่ถูกต้องครับ ไม่ถูกต้องครับ
แบบเดิมยังไงคะ
แบบนี้ครับ
เหมือนเดิม
สรุปเหมือนเดิม
พร้อมหั่น
โอเคค่ะ
เอาเตรียมตบมือเวลาเพื่อนหั่น
โอเค
1 2 3หั่นเย้เอาหยิบขึ้นมาเรียงครับ
ขวัญเอ้ยขวัญเรียบร้อยค่ะ
แล้วถืออย่างนี้ปั๊บเอามีดวางลงอย่าโดนปลาครับคีบปลาครับคีบปลาดีๆครับระวังปลาตกใจนะครับ
นี่ครับเรียบร้อยครับ
เพื่อนทำภารกิจเสร็จแล้วเก่งเต้นเย้เย้การเต้นห้ามมีที่คีบครับผิดกฎอย.ครับหมูยอหนึ่งครับ
หมูยอหนึ่งครับ
อ้าวเพื่อนมาช่วยเลยครับ
ครับ
ใครตาดีบ้างครับ
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มหนึ่งครับ
พริกหนุ่มผักต้มครับ
น้ำพริกตาแดงหนึ่งครับ
น้ำพริกตาแดงครับ
เอาหยิบข้าวเหนียวครับ
เดี๋ยวฉันถือให้ครับ
โอเคครับ
ข้าวเหนียว2 อันครับ
ข้าวเหนียว2
ไข่ต้มครับไข่ต้มตักไข่2 เม็ดครับขออนุญาตไข่หรือยัง
ขออนุญาตครับไข่
ไส้อั่วหนึ่งปลาทูหนึ่งปลาทูจานหนึ่งมี2 ตัวครับ
อ๋อ
วางไปอ้าวเอาไปวางตรงนี้เลยอาหารเสิร์ฟโต๊ะ2พูดเลย
อาหารเสิร์ฟโต๊ะ2ค่ะ
อ้าวต่อไปไฟหั่น
ครับ
หั่นแล้วยังวะ
หั่นแล้วค่ะ
เอ๊ะหั่นแล้วเหรอ
หั่นแล้ว
เก็บจานค่ะ
เอาเฮียจำไม่ได้แล้วเอามาเอาโอเคเอามาเอาเดินทะเลไป
ทางไหนคะเฮีย
ไม่รู้แล้วครับตอนนี้เราต้องเดินไปข้างนอกไปดูว่าโต๊ะไหนว่างเราถือตรงนี้ครับ
โอเคค่ะ
ไป
เดินเข้าแถวครับ
โอเคครับ
ให้พูดว่าร้านลูกค้าร้านจิ้นทอดป้าตือขอความร่วมมือ
ลูกค้าร้านจิ้นทอดป้าตือขอความร่วมมือ
จอดรถใน
จอดรถใน
ตลาดนัด
ตลาดนัด
เฮียเลิกจ้าง
ขออภัยค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ค่ะเฮีย
โต๊ะว่างไหมครับยังไม่มีโต๊ะให้เก็บ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟก่อน
เราไปออกกำลังกายกันก่อน
โอเคจ้าได้เลยจ้า
ตอนนี้ปรากฏโต๊ะไม่ว่างต้องไปทำหน้าที่ของใครของมันแล้ว
ได้ค่ะเฮีย
เฮียตือ
เฮียตือ
ไปครับ
ครับผม
ก่อนที่จะไปทำงานนะคะขอเติมพลังด้วย SUNSU เยลลี่บุกศูนย์แคลนะคะกินได้อร่อยอร่อยสดชื่นเป็นความสุขที่ไม่รู้สึกผิดเลยค่ะ
ซึ่งในแต่ละซองนะคะก็จะมีการ์ดของพวกเรา PiXXiE เนี่ยอยู่ในทุกๆซองนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้สะสมการ์ด rare ของพวกเรานะคะต้องรีบไปหาซื้อกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะส่วนวิธีกินเนี่ยง่ายๆมากๆมีแค่3 step เท่านั้นนะคะนั่นก็คือฉีกบีบแล้วก็ดูดนะคะถ้าพูดถึงเยลลี่ฉีกบีบดูดนะคะก็ต้องพูดถึง SUNSU เท่านั้นค่ะเพราะว่าทั้ง3รสนี้เนี่ย
หอมอร่อยสดชื่นรสผลไม้
และมี texture ที่หนุบหนับมากๆค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเติมพลังกันก่อนไปทำงานกันดีกว่า
อุ้ยมันหน้าเราทั้ง3คน
ใช่แล้ว
อุ้ยหนูได้การ์ดใครอ่ะพี่ได้การ์ดหนูแน่เลย
จะได้การ์ดตัวเอง
หนูได้การ์ดตัวเอง
หนูได้พี่ได้การ์ดหนู
โอเค
อร่อยอ่ะ
โอเคค่ะตอนนี้เติมพลังเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมทำงานแล้วค่ะจ่ายหนี้ป้าตือค่ะเพราะว่าวันนี้ป้าตือเนี่ยจะเลี้ยงข้าวเรานะคะเรามีหนี้แล้วค่ะเราต้องใช้หนี้นะคะ
ทำงานแลกข้าวกินกันค่ะทุกคน
ไปเลยค่ะ
พลังงานล้นเหลือด้วย SUNSU
ไป
ไก่ทอดหนึ่งแล้วก็
ไก่ทอดหนึ่งหมูสามชั้นทอดหนึ่งไส้อั่วย่างหนึ่ง
ไส้อั่วย่าง
นี่ครับไก่ทอดครับ
มาครับ
หมูสามชั้นทอดหนึ่งค่ะ
สามชั้นทอด
แล้วก็หมูยอทอดไก่ย่างได้แล้วค่ะไก่ย่างได้แล้วค่ะ
เอาไว้ตรง
แล้วก็หมูยอทอดครับหนึ่ง
หมูยอ
แล้วก็ปลาทูทอด2ตัวหนึ่งที่หนึ่งจานครับ
ปลาทูทอดก่อน
ได้เลย
อันนี้หั่น
แล้วก็ไข่ต้ม2ใบ1 2จานครับ
ประมาณนี้นะคะของกว้าง
น้ำพริกหนุ่มผักต้มหนึ่งครับ
โอเคค่ะ
สรุปตอนนี้หนูมาย้ายมาทำ station เดียวกับเพื่อนๆนะคะเพราะว่าลูกค้าเยอะมากแล้วก็ฝั่งจัดจานยังไม่มีใครลุกเลยค่ะก็เลยต้องมาช่วยกันตรงนี้นะคะ
หนึ่งจานมีกี่ชิ้นนะคะ
หนูขอแคบหมูที่นึงได้ไหมคะ
ต้องชั่งค่ะ
ความเยอะความน้อยประมาณนี้ได้ไหมคะ
ตอนนี้ station หั่นนะคะก็รอหมูยอค่ะเพราะว่าตอนนี้หมูยอขายออกดีมากหมดเกลี้ยงอยู่นะคะตอนนี้ข้างหลังครัวกำลังสะเด็ดน้ำมันจากหมูยออยู่ค่ะเดี๋ยวจะมาลงมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวหนูจะทำการหั่นให้
ได้ไหมน้องสาวร้อนเหรอ
ร้อนร้อน
โอเคคุณพี่คะนี่โต๊ะ10ที่ค้างไว้เมื่อกี้ค่ะไก่3หมู3ค่ะ
นี่ควันมันออกมาเลยนะ
แต่ไม่ใช้ที่คีบนะ
ไม่ใช้มันช้ามันช้า
ต้องไปเลย
โอเค
นี่ไก่ทอดค่ะ
สามชั้นหนึ่งค่ะ
สามชั้นหนึ่งค่ะ
ไส้อั่วหนึ่งค่ะ
ไส้อั่วแป๊บนึงนะคะ
ปลาทูทอดสองตัว
โอเคค่ะไปดูน้องสาวเราดิ
เป็นเราอีกแล้วสินะที่ชิล
เป็นเราอีกแล้วสินะที่
เราเป็นพี่สาวยังไงวะ
อันนี้
คือเกือบทุกงานอ่ะคือถ้าพูดตรงๆถ้าโอนไม่ออกอ่ะอิงโกะดวงซวยสุดเลย ได้รับบทหนักทุกงานเลย
ปลาทูสองตัวเจ้า
ได้เจ้า
ไส้อั่วหนึ่งค่ะ ปลาไข่ต้มสองใบ ปลาแดงหนึ่ง
ไก่ทอดได้ยังคะ
ไก่ทอด
อันดับแรกก่อนจะกินต้องพูดว่าขออนุญาตกินครับ
ขออนุญาตกินค่ะ
ไข่
ไข่
ต้ม
ต้ม
ปลาทูไก่ทอดหมูสามชั้นไส้อั่วหมูยอน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกตาแดง
ขอกินด้วยค่ะ
ไอ้พวกนี้เชื่อง่ายเนาะเด็กเลี้ยงง่ายอ่ะอันดับแรกต้องกินอันนี้ก่อน
โอเคค่ะ
มาหั่นไข่โอ้ อ้าวไข่หยอกไม่ต้องกลัวนะน้ำปลาอันนี้เป็นโซเดียมน้อย
โอเคค่ะ
ฝาสีชมพู
โอเคค่ะ
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
วิธีกิน
ครับ
เอาน้ำพริกหนุ่มครับเอาไว้บนไข่แล้วเอาผักกาดดองวางไว้บนน้ำพริกหนุ่ม standby ข้าวเหนียว ถ้าเรากินไม่พร้อมกันข้าวเหนียวเขาจะเสียใจมาก
โอเคโอเคพร้อมแล้ว
กินแล้ว
1 2 3เอาข้าวเหนียวเข้าก่อนไม่ได้ เอาข้าวเหนียวตามเร็ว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 
อร่อยมากครับเฮีย
อร่อยไหม นี่เป็นรางวัลวันนี้ทำงานดีเฮียเลยให้กิน
ขอบคุณมากค่ะ
ให้กินแค่คำเดียวกลับบ้านเลย
เดี๋ยวคนอื่นเสียใจยังไม่ได้กินเลย
ครับผม
อร่อยมากเลยค่ะ
อ่ะไม่ยุ่งแล้วงั้นปล่อยให้กินเอง
ขอบคุณค่ะเฮีย
กินอะไรก็ตามให้เอาผักแก้มไปแล้วกินแบบที่เฮียสอน
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปล้างจาน
ได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โหสามชั้นอ่ะ
จริง อยากกินไส้อั่ว
อร่อย
ไส้อั่วอร่อยปะ
ใช่
อร่อยมาก ไม่ติดเลยสักอัน
อิ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องมีของหวานตบท้ายค่ะทุกคนขอของหวานหน่อยค่ะ นี่
ว้าว
นี่นะคะ
คุ้นๆนะสามคนนี้
ใช่เพราะว่านี่ก็คือ SUNSU รส mix berry แตงโมนะคะแล้วก็รสเขียวแดงโซดานะคะอร่อยมาก
ใครที่เป็นอิสลามเนี่ยก็สามารถทานได้นะคะส่วนคนที่ทานมังสวิรัติเนี่ยก็สามารถทานได้เหมือนกันเพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะยิ่งแช่เย็นเนี่ยก็จะยิ่งอร่อยแล้วก็ฟินปากมาก
ใครยังไม่เคยลองนะคะห้ามพลาดนะคะตอนนี้สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าหรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะทุกคน
นอกจากจะได้กิน SUNSU อร่อยๆแบบนี้นะคะต้องขอขอบคุณร้านจิ้นทอดป้าตือมากๆนะคะที่แบบว่าให้พวกเราได้มากินอิ่มหนำสำราญกับอาหารสุดอร่อยของพวกเราวันนี้เนาะ
วันนี้ happy มากแล้วก็เป็นการที่เจอป้าตือน่าจะครั้งแรกของ
ที่แบบว่า
ของ PiXXiE
ได้คุยกันจริงๆ
ป้าน่ารักมากแล้วก็ตอนแรกมาพวกเราก็ยัง แบบเก่งๆอยู่อะไรเงี้ยป้ามาไม่สนอะไรโค้งพังมาเลย
<laughs>
ตึ๊บปักทำอย่างนี้ครับเรียกเฮียครับเดินตามมาครับ
ใช่เพราะว่า character ในรายการที่เราเคยเห็นกันอ่ะแบบแตกต่างจากที่เราเจอวันนี้มากๆนะคะก็สำหรับใครที่หิวกลางคืนนะคะร้านที่นี่เปิดถึงเที่ยงคืนเลยนะคะร้านจิ้นทอดป้าตือนะคะฝากมาชิมนะคะทุกคนอร่อยมากสามชั้นก็อร่อยทุกอย่างอร่อยมาก
แต่แบบว่าพอได้มากินแล้วแบบว่าเข้าใจมากว่าทำไมคนถึงมารอเยอะขนาดนี้เพราะว่าอร่อยจริงๆทุกคนแบบว่าเหมือนจะเป็น portion ง่ายๆแบบว่าหมูทอดปลาทูทอดแต่ว่ามันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆ
ใช่หนูอ่ะอยากให้ดูว่าความกรอบมันจะกรอบแค่ไหนอ่ะ
จริง
ดูหนังหมูดิคือแค่ดูแล้วก็เสียงดังกรอบกรอบออกมาแล้วอ่ะ
มารีวิวกันดีกว่าว่าทุกคนแต่ละคนชอบเมนูไหนกันบ้าง
เริ่มจากแกเลย
ติดใจไก่ทอดนะเพราะว่า
แต่อร่อย
มันเค็มอ่ะแล้วทำให้นึกถึงแบบสมัยเรียนที่แบบเพื่อนแอบครูมาขายอ่ะ
แล้วกินกับอันนี้
ชอบไส้อั่วกับหมูทอดค่ะหมูสามชั้นทอดเพราะว่าหนูเป็นคนชอบกินไส้อั่วอยู่แล้วมั้งแล้วพอยิ่งมาได้กินที่นี่แล้วแบบว่าเหมือนเต็งได้ไปกินที่เชียงใหม่เป็น feel แบบไอ้ตอนที่ไปกินที่เชียงใหม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป๊ะค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันหนูไม่ได้พูดอะไรอ่ะอยากให้ดู
ของพี่มาชอบคำแรกที่ป้าตือให้กินมากก็คือมีไข่คลุกน้ำปลาใช่ไหมคะแล้วก็มีผักกาดดองแล้วก็มีอะไรนะ
น้ำพริกตาแดง
น้ำพริกหนุ่ม
เอาน้ำพริกหนุ่ม
แล้วก็ข้าวเหนียวถูกต้องอ่ะมันแบบว่ามันอร่อยมากทุกคนมากินด้วยตัวเองเถอะเพราะหนูพูดจริงว่ามันอร่อยมากโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวพวกหนูจะขอตัวไปอร่อยกับมื้ออาหารและSUNSUต่อนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับ EP หน้าก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าพวกเราจะได้ทำอะไรใช่ไหม
ช่วยกันคอมเมนต์มานะคะว่าอยากเห็นPiXXiEไปทำอะไรต่อโน่นนี่นั่นนะคะเดี๋ยวพวกเราก็จะไปทำตามที่ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ